วันนี้เราจะมาเล่น Gym Ball นั่นเองมินเคยเล่น Gym Ball ไหม
หืม Gym Ball คืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยินเลย
Gym Ball คือไอ้ลูกกลมๆ
One two one stop หก ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง
มินทำ
พร้อม
ทำทำผิดทางปะครับ
ถูกแล้ว
ผิดทาง
เอ้ยผิดขานี่ เราก็ยังไปเถียงเขาเนอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ Big Gym Bangkok นะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราจะมาเล่น Gym Ball นั่นเองมินเคยเล่น Gym Ball ไหม
หืม Gym Ball คืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยินเลย
จิมบอลคือไอ้ลูกกลมๆแต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเล่นยังไงไปกันเลยค่ะ
อ่าตามมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าคลาส Gym Ball นะคะ เราก็ต้องมารู้จักกับคุณครูของเรากันก่อนคุณครูรุตตี้ค่ะ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับลุตี้ครับ
สวัสดีค่ะ อยากรู้ว่า Gym Ball คืออะไรคะครูรุตตี้
Gym Ball นี่เป็นคลาสที่ เสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อตั้งแต่บ่าแล้วก็ไปจนถึงปลายเท้าเลยครับ
โอ้ได้ทั้งตัวเลย
ได้ทั้งตัวเลยครับ
อ่าแล้วโดยปกติเนี่ยเรามีวิธีการเล่นเจ้า Gym Ball นี้ยังไงบ้างคะ
Gym Ball นี่เราจะเริ่มที่การ warm up ก่อนนะ ครับโดยโดยใช้อุปกรณ์นี่คือ
Warm up
Gym Ball นี่แหละ เคลื่อนที่จับยกจับอะไรก็ได้นะ
อ่า เราสองคนมือใหม่มากเลยวันนี้ก็ต้องขอฝากตัวกับครูรุตตี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ
ไปเลยค่
ไปเลย
โอเ
ะ
ค่ะ
ค โอเคเริ่มแรกเราจะสร้างความคุ้นเคยกับบอลก่อนนะสัมผัสก่อนอ่ะ
อ่า อ่า
จับจับไหมจับไหม
เด้งมากเลยอ่ะโอ้
เด้งเด้งเด้งมากอย่าเด้งมากโอเค พอเด้งเสร็จจับเพราะว่าค้างไว้อันนี้โอเคแล้วเอียงตัวหน่อย ไปทางซ้ายก่อนขวาต่อไปเราจะเริ่มแล้ว เริ่มแล้วแล้วก้าวขาหน่อย ห้า ไหลขึ้นสี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
อ่า
ไอสองพอแตะไหม ย่อ
อ๋อ
ยก ย่อ
อึส
ขึ้น โดดนิดหน่อยจัมเฮ้จัม ห้าเร็ว สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค อ่า
หุยมันแอบร้าวเหมือนกันนะตอนกระโดดอ่ะ
อะทำไงนะ
เออ
<laughs> มันก็ไม่แอบเท่าไหร่มันออกมาหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่แอบออกมาเลย
อืม
เก่งไหมนะครับเก่งนะครับ one one two
โอ้ย
three four ไม่ต้องไปไกล นี่แปด เจ็ด non stop เลยเร็ว one two one two non stop แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สาม สอง หนึ่งโอเค
เอ้ย อ๋อโอเค
กายแขน
จังหวะคืออะไร
เป็นไงบ้างครับท่าที่สามเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ท่าแรกแล้วค่ะครูขาอันนี้มีกี่ท่าคะโดยปกติแล้วเราต้องวอร์มนานแค่ไหน
อ่า มันจะมี มีประมาณห้าท่าอีกสองท่า
โอ้อันนี้ก็คือเป็นการ cardio ใช่ไหมคะคือหัวใจเต้นตุบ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 เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับถ้าอย่างพวกหนูหนูหนูนี่ heart rate ได้เกินสองร้อยได้
อ๋อ
อ่า
อ่าพร้อมยังขาเริ่มจากขาคอไปก่อนคอขวาก็ซ้ายแบบนี้หนึ่ง
อ่า
step one two
อ่า
ช้าลงช้าย่อหน่อยครับ ไปห้าสุดท้ายนะมือไป แล้วก็กลับ ไปเลยวิ่งไปอ้อมเปลี่ยนมือเปลี่ยนกลับไปกลับมาสามอีกระวังลมนิด อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบเดียวเข้ามา อีกรอบนึง สาม สองโอเค อ่าจบแล้วสำหรับการ cardio ทั้งหมดห้าท่าจบแล้ว
อืม
รู้สึกเป็นไงบ้าง
เป็นงาน warm ที่แบบว่าไม่
เลือดสูบฉีดมาก
ดีแล้วนี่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 แหละนี่นี่นี่คือประโยชน์ของ
ใจมันได้ตุบตับตุบตับ
cardio
อ๋
เราต้องเริ่มนี้ก่อนนะครับพอเสร็จจาก
อ
cardio ปุ๊บเราจะไปเป็น strength ครับคือความสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อ่า
เน้นๆแต่ละส่วนไปเลยว่าจะเน้นส่วนไหน
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
พร้อมหรือยังลิสาหายเหนื่อยหรือยัง
ป่ะ หายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วมีเลิกหอบสิเลิกหอบ ป่ะงั้นเราไปสร้าง strength กันเลยค่ะ
เก็บทรงอยู่ ได้เลยค่ะ
โอเค เริ่มจากเล่นขาก่อนนะฮะลงย่อลงไปย่อ ผลักไปแล้วก็ขึ้น เห็นไหม ผลักไปให้สุดเลย
เหมือนท่าสควอตเลย
หน้าสควอตนั่นแหละ
ว้าว
อ่าเยอะอันนี้จะเน้น ลงให้สุด
อู้
อันนี้แค่หนึ่งเองหนึ่ง สองต่อไป สามเราจะมี combo แล้วมี single double และ triple โอเค one two หนึ่งแล้วก็สองสอง up นั่งแล้วต่อไปจะยืน
โอเคค่ะ
ก็ได้อย่างนี้นั่งนี้
ไป
เห็นไหม
ด้วยความรวดเร็ว
เฮ้ยนี่นะอาจจะสบาย
อันนี้
ไม่
ได้เราได้นั่งแล้วเรา
สบาย
จริง
ได้นั่งแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮึบงอสองงอ สามงอ สี่งอสูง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  balance มือกอดไว้เตรียมตัว โยกแล้วก็เข้าโอ้เอาเอาก่อนเอา in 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 เอาขาคะแนนขึ้นมา
อ่า
นี่มือข้างหน้า โอเค
มินทำ
พร้อม
ทำทำผิดทางปะครับ
ถูกแล้ว
ผิดทาง
เอ้ยผิดขานี่ เราก็ยังไปเถียงเขาเนอะ
ใช้เอวใช้หลังเท้า control ขาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกอยู่ค่ะ
เริ่มลาวแล้วค่ะคุณ
เริ่มแล้วถ้าไม่เจ็บ เขาเรียกว่า no pain no gain
อ่า
อ่าต้องให้มัน เจ็บถึงจะดีถ้ามาออกกำลังกายแล้วแบบไม่
ใช่
feel อะไรเลยไม่ดีอ่า
ไม่ต้องออก
เจ็บนี่คือทำถูกใช่ไหมทำให้เนาะ
ใช่ ถูกต้องครับใช่
ค่ะ
ค่ะ
เจ็บเหนื่อย
อืม
นะดีครับ ถ้าสุดท้ายเราจะไปโฟกัสที่หน้าท้องแล้วเรียกคอนะฮะเราจะ
โอเคค่ะ
ให้น้องๆถอดรองเท้าแล้วก็ใช้เบาะกัน โน้มตัวไปนิดๆก่อน โอเคแล้วก็ดันขึ้นมาว้าวยืดหน้าท้องคล้ายๆ rolling คล้ายๆ rolling ใช้มือข้อศอก ดันไปพยายามให้สะโพกเกร็งหน้าแขนกับเกร็งหน้าท้อง สั่นไหม
ไม่แอบอ่ะ ใครแอบ
อ่าแล้วสองเลย เอ สะโพกเน้นสะโพกเน้นสะโพกนิดเดียว
มันต้องเกร็งหน้าท้องมากๆเลย
ใช่เกร็งหน้าท้อง
ท่านี้ถือว่าท่ายากที่สุดเลยอะเพราะว่าต้องใช้พลังแขนแล้วก็ต้องเก่งหน้าท้องด้วยค่ะ
ทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ไหวทุกคน
ครบแล้วครับมี cardio แล้วก็ strength แล้วก็ core ต่อไป
นี่อีกไหมคะครู
มีอีกหนึ่งแถมให้เป็น
อ่า
โอ้ย
stretching
อ่า
นะ
เป็นของแถมที่ไม่ค่อย
stretching
ใช่เป็นความยืดหยุ่น
อยากได้เลย
ยืด
หลังจากออกกำลังกายปุ๊บเราต้องมีการ stretching ด้วยเพื่อ recover
ได้เลยค่ะอ่ะ
กล้ามเนื้อครับ
ไปค่ะ
ท่าสุดท้าย
สู้ค่ะ
สุดท้ายโอเคมาเลย
ไปเลยค่ะ
วันนี้สรุปกันแล้วว่าเราได้ทำอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มแรกคือ cardio strength
อือหือ
core แล้วก็ stretching
อ่าได้ทุกส่วนเลย
อ่าทุกส่วนเลย
ใช่แล้ว
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ได้ทุกอย่างไหม
รู้สึกได้ยืดตัวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยืดโอเค
ใช
ยื่ดขา strength มี
อืม
ขาสั่นไหม
อ่ะนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ขาสั่น
นิดหน่อยนิดนึงเนาะเนาะ
ไม่เท่าไหร่
นี่ไงไม่เท่าไหร่นะ
เออ
ต้องให้สักสองชั่วโมงได้ จบจากนี้เราจะมี challenge ให้ คือเราจะทำ squat อ่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ
ได้ค่ะ
อ่าดูตัวอย่างก่อน
โอเค
เลยค่ะ
ตัวอย่างนี่วาง ใครอยู่นานสุดชนะ ใครหล่นก่อนแพ้ โอเค
อ่าอืมมีแล้ว
โอเคค่ะ
อืม
สามวันไหม
เดี๋ยวโห
เพราะว่าจะนั่งแล้วสามวัน
ไม่ได้ทำสควอตนะนั่งดู
นั่งดูเออนั่งแบบอืมนั่งสควอตสิอ่า
โอเคโอเคโอเค
ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไปเล
ไปค่ะ
ย
ตรงเนี้ยเราอยู่ได้นานปะแล้วว่า
อุ้ย สามวันสามคืนไม่หยุดไม่หย่อน
เออ โอ้ลิสาก็ได้เหมือนกันสามวันสามคืนอ่ะเออ
อ่าเดี๋ยวเทปนี้จะยาวไปถึงวันมะรืนนะคะ
อืม
ดูกันยาวๆไปว่าจะแพ้ชนะ ลงไป ลงไป ลงไป
โอเคเราได้ผู้ชนะแล้วครับคือ
คือ
ตัน
น้องดานน้องมีนครับ แข็งแรงมากครับวัน่
ใช
นี้โอเค
เป็นไงบ้างริสา
ก็แอบเห็นมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันก็ไม่ยอมลงจริงๆก็ยอมก็ได้ยอมก็ได้กูเนี่ยอยู่คนเดียว
นิสา
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
เมื่อยก็บอกอ่อนแอก็บอ
โอเค
กแต่ยังไงซะวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ฟิตร่างกายด้วยต้องขอขอบคุณ
อ่า โอเค
อืม
คุณครูมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะอ่ะก่อนไปคุณครูฝากสถานที่หน่อยค่ะ
โอเค บิ๊กยิมนะครับอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ทุกคนสามารถเข้ามาเล่นคลาสที่นี่ได้นะครับโดยการ booking ก่อนครับ
อืม ได้ค่ะ
อืม
ฝากด้วยนะครับ
ได้เลย อ่าขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างริสาวันนี้สนุกไหม
มา ก็ ก็สนุกอยู่นะ
สนุกอยู่แบบว่า
สนุก
แต่เหนื่อยมากกว่าแต่ว่า
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าได้ยืดหยุ่นได้ฟิตร่างกายทั่วเลย
ใช่ ได้ strength ได้ warm up ได้เยอะมากวันนี้
ถูกต้องหลายท่าเลยวันนี้แต่วันนี้
หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้ว
ถูกต้องค่ะแต่ในเทปหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะ
ทางช่อง RUSH Stories
ผ่านกล่อง พี บี บี กิกะทีวีที่นี่ที่เดียว
ที่นี้ทีเดียวค่ะ บ๊ายบาย